เราคงจะได้ยินกันอยู่เสมอๆนะคะว่าระหว่างโรงเรียนมีการทะเลาะมีการวิวาทกันนะคะนักเรียนกับนักเรียนในที่ทำงานเดียวกันนะคะหรือคนที่มีความคิดเห็นต่างกันแคบลงมาหน่อยก็สามีภรรยาพี่น้องหรือญาติหรือข้างบ้านเราเองเนี่ยมักจะมีการวิวาทอยู่เสมอๆนะคะ พุทธองค์ทรงตรัสถึงมูลเหตุของการวิวาทกันนะคะ เผื่อว่าสักข้อหนึ่งมันอาจจะตรงกับเราซึ่งก่อให้เกิดการวิวาทในอนาคตหรือปัจจุบันกำลังวิวาทอยู่เราจะได้ระงับกันที่เหตุ ข้อที่1ก็คือการผูกโกรธ ติดไว้ในใจเนี่ยนะคะใครทำอะไรไว้เราไม่ลืมนะคะ ทำไมเราไม่ฝึกที่ว่านิดหน่อยให้กันได้และวันเวลาจะคลี่คลายตรงนี้ไปเอง นะคะอะไรที่มันมากเกินไปเราก็หลีกเลี่ยงอะไรที่ให้อภัยได้เป็นอภัยทานก็ถือว่าเป็นเลิศแล้วเอาชนะได้ในความโกรธนั้นเสมือนหยุดธนูที่กำลังแล่นได้หยุดรถที่กำลังวิ่งได้มีกำลังมหาศาลขนาดนั้นทีเดียวนะคะ แล้วอำนาจหรือพลังที่สามารถหยุดความโกรธตัวเองได้เนี่ยสามารถทำให้เราปฏิบัติธรรมได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยเราอย่ายึดเอาไว้เราอย่าผูกโกรธเราอย่าอาฆาตนะข้อนี้มันระงับเหตุของการวิวาทได้เพราะเราจะลืมและมีคำว่าให้อภัย ข้อที่2การยกตนข่มท่านตีตนเสมอคือหมายความว่าเราไม่รู้จักผู้อาวุโสเราไม่รู้จักผู้ที่มีคุณวุฒิมากกว่าวัยวุฒิสูงกว่าเราไม่รู้จักนะคะเรียกว่าระบบของสังคมที่เคารพกันเป็นโดยลำดับ นี่พ่อแม่นะนี่ครูบาอาจารย์นะนี่พี่นะ นี่คือผู้อาวุโส นี่คือผู้ที่มีความรู้มากกว่าเรานี่คือผู้ที่เก่งคือการยอมรับในฐานะซึ่งกันและกันก็เป็นการระงับความวิวาทนะคะ ข้อที่3คือความริษยาหรือที่เรียกว่ามัจฉริยะ แปลว่าเราไม่อยากให้คนคนนั้นมาเสมอด้วยเรามาร่วมสกุลเรามาร่วมฐานะเรามาร่วมทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอันนั้นคือความมัจฉริยะความริษยาหรือเราไปเปรียบเทียบเอ๊ะใครดีกว่ากันเราต้องดีกว่าเขาเสมอซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ห่อหุ้มตัวเราปิดกั้นตัวเราไม่ให้เราเนี่ยยอมรับนับถือหรือรับสิ่งที่ดีๆที่คนอื่นเขามีต่อเราหรือสิ่งดีๆที่เราสามารถเอามาไว้กับตัว ถ้าเราระงับความริษยาตัวนี้ได้นะคะความวิวาทเราไม่มีค่ะเพราะเราจะมีคำว่ามุทิตาเห็นเขาดีแล้วเราก็รู้สึกยินดีและเราก็เหมือนอนุโมทนาปฏิบัติอย่างนั้นเพื่อมีความดีอย่างนั้นบ้าง โอ้อวดมายาเป็นข้อต่อไป ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เรามีเพียงเท่านี้ เราก็โอ้อวดอย่างนี้ เราโอ้อวดเกินความเป็นจริงอยู่เสมอ อย่างศัพท์พระที่ว่าอวดอุตริ คือสิ่งที่เราไม่มีเราก็โอ้อวด หรือเราพยายามที่จะโอ้อวดให้เหนือคนอื่น เพราะว่าเราไปเปรียบเทียบสิคะ เราจึงโอ้อวดว่าเราเหนือกว่าเขา สิ่งเหล่านี้ก็ก่อให้เกิดเหตุวิวาทได้ การมีมายานะคะ เสแสร้งแกล้ง โดยที่ไม่รู้ว่าตัวตนนั้นเป็นใครกำลังทำอะไร ไม่อยู่ในเฉพาะตนนะคะ เป็นการโอ้อวดมายาอย่างนี้ก็เป็นภัยต่อการวิวาท มีความปรารถนาอันลามกหรือมีมิจฉาทิฐิ คือเราอยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรจะอยากได้ หรืออยากมีในสิ่งที่ควร จะมีนะคะ คือบางทีบางครั้งเราพอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่ เราก็จะไม่มีปรารถนาอันลามก หมายความว่าปรารถนาเกินตัวเองและทำในสิ่งที่ผิด อันนั้นเรียกว่ามิจฉาทิฐิ คือมีความเพียรพยายามในสิ่งที่ผิดๆ และข้อสำคัญคือเราอย่ายึดมั่นในความคิดเห็นของตนว่าสิ่งที่เราคิดมาทั้งหมดนั้นมันถูกต้องจงมีเหตุมีผล แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น ยอมรับในความเป็นตัวตนของคนอื่น อย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบ จงนึกถึงอยู่เสมอว่าเรามีดีในส่วนที่มีดี และทำในสิ่งที่มีนั้นให้ดีที่สุด เมื่อเรามีสิ่งนี้อยู่ในตัวนะคะ เราก็ไม่มีเหตุอันใดที่จะไปวิวาทกับใครนะคะ ข้อสำคัญข้อแรกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าผูกโกรธ ลืมค่ะ คิดเสมอว่าพรุ่งนี้ค่อยคิด พรุ่งนี้ค่อยโกรธ เราก็จะเป็นคนที่มีจิตใจผ่องใสอยู่เป็นนิจ ไม่มีเรื่องกับใครแล้วค่ะ